สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับหญิงในช่อง Yaya Yinggg Winkk Winkk สวยง่ายง่ายนิดเดียวอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะหญิงจะมีเคล็ดลับเทคนิควิธีนะคะ คนที่แบบเท้านะคะ ส้นเท้าหรือเท้าแตกเท้าแห้งเท้าลอกนะคะ จะมีวิธีนะคะจะทำยังไงให้หายนะคะ ไปชมกันได้เลยค่ะ ค่ะนี่เลยค่ะที่หญิงแนะนำนะคะ Leader in Solution I Feel Good Feel Feeling Mask นะคะ เป็นมาร์คแบบว่าถุงเท้านะคะ เวลาส้นเท้าแตกอะไรแตกนะคะ เป็นแบบถุงเท้านะคะ ใช้เวลามาร์กนะคะ หกสิบถึงเก้าสิบ นาทีนะคะ เป็นแบบถุงเท้าแบบสวมนะคะ แล้วก็ช่วยขจัดเซลล์ผิวนะคะ เขามีส่วนผสมของสารสกัดมะกอก เอ เอช เอ บี เอช เอ นะคะ ช่วยความชุ่มชื้น แล้วก็มีไฮยาลูรอนนะคะ ไฮยาลูรอนทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นเนียนกระจ่างใสนะคะ ที่ผิวเราเป็นแบบร่องแตกก้านนะคะ ใช้เพียง สี่ถึงเจ็ด วันนะคะ ไม่ยุ่งยากนะคะ แล้วก็สามารถมีเท้าที่แบบเนียนไม่แห้งไม่แตกแล้วนะคะ ทุกคนใช้ดีมากๆนะคะ ทุกคนในการอันนี้นะคะ เวลาเซลล์ผิวเราลอกแล้วนะคะ เราก็พักผิวไว้สักพักหนึ่งแล้วเราก็ใช้ครีมบำรุงหรือโลชั่นทาส้นเท้าแตกนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ใช้ไป สี่ถึงเจ็ด วันก็จะเห็นผลเลยนะคะ หญิงใช้แล้วจึงมาบอกต่อนะคะ ทุกคนดีมากๆเลย ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ วิธีใช้ก็คือล้างเท้าให้สะอาดนะคะ แล้วตัดถุงเท้าออกนะคะ แล้วก็ดึงสติกเกอร์ออกแล้วติดเทปให้แน่นนะคะ ทิ้งไว้ หกสิบถึงเก้าสิบ นาที แล้วหลังจากนั้นล้างด้วยน้ำเปล่านะคะ ดีมากๆเลยนะคะ ใครที่แบบผิว ผิวสภาพผิวที่เท้านะคะ เป็นร่องลึกแห้งแตกนะคะ ดีมากๆ ส่วนช่วงนี้นะคะ หญิงเป็นแบบผิวที่สภาพเท้านะคะ แบบเป็นร่องลึกแล้วก็แห้งแตกนะคะ ไม่รู้ว่าเซลล์ผิวผัดหรือเปลี่ยนอะไรใช้อันนี้นะคะ สี่ถึงเจ็ด วันดีมากๆนะคะสำหรับใครนะคะจะหาซื้อนะคะ สามารถพุ่งตัวไปที่วัตสันเลยนะคะ หรือใครไม่สะดวกนะคะ วิ่งเข้าไปที่ Facebook Page นะคะ วัตสันนะคะ inbox ซื้อได้เลยนะคะ ของยี่ห้อนี้นะคะ Leader in Solution I Feel Good นะคะ I Feel Good นะคะ ดีมากๆนะคะ ราคาสบายกระเป๋านะคะ ราคาหลักร้อยนะคะ หลักสิบหลักร้อย แบบว่าทุกคนสามารถจับต้องซื้อได้นะคะ ของดีซื้อบอกต่อ สำหรับใครที่แบบใช้อะไรแล้วใช้ครีมทาส้นเท้าแตกแล้วอะไรแล้วไม่หายนะคะ เหมือนหญิงนะคะ หญิงแนะนำตัวนี้เลยนะคะ ถูกและดีนะคะ ให้ทุกคนใช้นะคะ ใช้ติดต่อกันประมาณ สี่ วันหรือไม่เกิน เจ็ด วันนะคะ ผิวก็จะเรียบเนียนส้นเท้าที่แตกลึกก็จะดีขึ้นมากๆเลยค่ะค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเคล็ดลับเทคนิควิธีนะคะทำยังไงให้เท้านะคะที่เราแบบแห้งแตกแล้วก็ลอกนะคะหายนะคะ จนถึงตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้หญิงมาโดยตลอด เป็นกำลังใจให้หญิงได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊งจะได้ไม่พลาดคลิปของหญิงนะคะ ถ้าพี่ๆน้องๆท่านไหนมีข้อสงสัย หรือข้อเสนอแนะหรืออยากให้หญิงทำคลิปอะไรเพิ่มก็คอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยค่ะ กลับมาพบกับหญิงใหม่ได้ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย